เฮ้ยนักเรียนทำไมเล่นกัน เวลานี้คาบเรียนนะ
เฮ้ย นัดดาวทำไมครูโหดเยี่ยมมากเลยอ่ะ
ใช่อยากให้ครูใจดีมันจังเนาะ
ใช่เหมือนนางมารเลย
อินจุ
นัดดาวทำไมวันนี้ครูใจดีจังเลยอ่ะ
เหมือนนางฟ้าเลยเนาะ
ใช่
สวัสดีค่ะได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ช่องไม่ได้
นัดดาว
channel วันนี้เราจะคลิปครูใจดี vs ครูใจร้าย และเพื่อนๆตอนเลยก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
ยิงชุบ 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 ยิง
ยิงชุบ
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 นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
คุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน เปิดหนังสือค่ะ เปิดหน้าที่หนึ่งค่ะ อ่านต่ออีกตัวไก่เลยค่ะ ก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดขอเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละควางข้างขวาเอางูใจกล้าจอจานใช้ดีผู้ตาโต เก่งมากเลยค่ะเด็กชายมาวินเด็กหญิงนัดดาว
เฮ้ย ทำไมวันนี้ครูใจดีจังเลย
เหมือนฟ้าเลย ครูใจดีจังเลย นักเรียนคะมันครับเรียนแล้วค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ ยาปากกระเป๋ายิงชุบ
ไอ้ยายิงชุบยิงชุบนักเรียน นี่ เวลาเรียนนะไม่ใช่เวลาเล่น
ขอโทษครับคุณครู
ขอโทษค่ะคุณครู
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน ให้มันสวยๆสิ อ้าวเปิดหนังสือเรียน
วิชาไหน
วิชาภาษาไทย
โอ้โหตกใจหมดเลย ครูอะไรโหดเยี่ยมจังเลยเนาะ
อ่านสิฉันบอกให้เธออ่านหนังสือไม่ใช่เงียบ
กอเอ๋ยกอไก่
เอ๋ยกอไก่ขอควายอยู่ในเล้า
ขอไก่อยู่ในเล้า
ขอครัว
คอขวดของเราคอควาย
ขอเรา ขอควายเข้านา
คอละคังตีดัง
เก้า เธออ่านผิดทำไม สมองเนี่ยสอนไม่จำเลยนะฉันให้เธออ่านกี่รอบแล้วทำไมไม่จำ
โกโหดเยี่ยมมากเลย หนีดีกว่าไหม
มา ว่าเรา
หรือว่าดูดเรียนดี
เมื่อกี้พูดอะไรกันอะ
เฮ้ย
เปล่าเปล่าเปล่าเมื่อกี้คุณได้ยินนะ
เปล่า เฮ้ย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 
แต่ถ้าใครเดินคุณจะตีเดี๋ยวนี้เลย คุณนี่กับ
มาดิ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ไอ้จะโดดเรียน
นักเรียนทำความเคารพสวัส
ส วัสดีค่ะคุณครู สวัสดีอะไรล่ะขอบคุณสิ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะคุณครูอ๋อฉันลืม
ครู
ตั้งแต่ฉันสอนหน้าแรกเธอระบายสีถึงหน้าที่12ด้วยนะ ส่งพรุ่งนี้ กลับบ้านได้
โอ้โห โหด เฮ้ยนัดดาวทำไมครูโหดเยี่ยมมากเลยอ่ะ
ใช่อยากให้ครูใจดีมันจังเนาะ
ใช่เหมือนนางมารเลย
เออเราอยากเราอยู่โรงเรียนดีไหม
ดี
ก็ดีอยู่
ของเธอไม่มีฉัน
ใช่เหมือนนางมาร
เธอพบใครใครแล้วไว้วันขอเธอนั้นอย่าปั่นหัวใจ มองได้แต่อย่าชอบ เพราะมันจะทำให้ใจฉัน
ความเคารพ
ส
สวัสดีค่ะคุณครู
วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนตอนนี้ถึง5บวกเลขแล้วนะคะ1บวก1นี่เท่าไหร่คะ
2
10ค่ะ ผิดค่ะเด็กนับดาวเก่งมากเลยค่ะเด็กชายมาวิน2ลบ2เท่าไหร่คะ
0
ถูกต้องค่ะและเด็กหญิงนับดาว7ลบ3ได้เท่าไหร่คะ4ค่ะเก่งมากค่ะเด็กหญิงนับดาว
ไม่ไปเร็วอ่ะ
2บวก1ได้เท่าไหร่คะ
3
ถูกต้องค่ะ3บวก7ได้เท่าไหร่คะ10ค่ะเก่งมากค่ะ1ลบ1ได้เท่าไหร่คะ
0
เก่งมากค่ะ 0 ลบ 0ได้เท่าไหร่คะ
0
เก่งมากค่ะเด็กหญิง Nubdaw คะ1 1ลบ 0ได้เท่าไหร่คะ ได้1ค่ะ1ลบ 0 0ลบ 1ได้เท่าไหร่คะ ค่ะตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
และเรียนทำความเคารพขอบคุณครับ
นั้นก็ สำหรับคาบนี้ครูขอตัวก่อนนะคะ คาบหน้าค่อยเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ นักเรียนเล่นกันทำไมตอนนี้วิชาเรียน บวกเลข1 บวก 1ได้เท่าไหร่
คิดก่อนนะ
อย่าช้า
ใช่
ไม่ต้องตอบแล้วจะไปเลย
หยุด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 
ไม่ต้อง
โอ้ยไม่มีโอกาสแล้วนี่ตีผมจริงเลยเหรอโอ้ย
มายืน เด็กหญิงเรา1 บวก 1ได้เท่าไหร่ ได้2ค่ะถูก
โอ้โหทำไมกับผมผิดเหรอ
ใช่ เด็กชายมาวิน3 บวก 3ได้เท่าไหร่
6
ถูก5 บวก 2ได้เท่าไหร่อีก Nubdaw ไม่แก้ เจ๊นะบอกแล้วนั้นก็ยังขึ้นแค่2คนเลยยกขึ้น ยกขึ้นกูจะทำโทษ มาไปอยู่แล้ว มาเด็กเงียบมาด้วย กูจะทำโทษมาวินก่อนข้าบอกเพื่อนมา
เฮ้ย
อย่าไม่ต้อง
โอ้โอ้เตรียม
ไป อีก2 ที
ไป
มาเด็กเงียบเรา
เจ้าเธอจะโดนตีนะ
ได้เจ็บจะมีเงินเจ็บหลอด ได้ไม่มีเงินเจ็บจะไปดอกกูตีแรงๆเลย โอเค
อย่าโดนดิอย่าโดนดิ
ได้ ไปเลยดิ
มา
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตรวจเครื่องแต่งกาย มาวินมาออกมาหน้าชั้นเรียนค่ะครูสวัสดีค่ะโอเคเรียบร้อยดีค่ะไปได้ เรียบดาวค่ะ
โอ้เด็กหญิงนับดาวแต่งตัวมาไม่เรียบร้อย
ไปได้ค่ะเดี๋ยวก่อน แต่งหน้ามาเหรอ สวยจัง
ไม่สวยเลย
ขอบคุณค่ะ ครูแต่งหน้านะค่ะ
ว่าครูหน้าดำจะตาย
เดี๋ยวคุณตีนะคนเนี้ย หัวเราะใช่ไหมไอ้ลูกตีเหรอ ตรวจเครื่องแต่งกายกันแต่งกายไปยกขึ้นมา โอเคไปได้ได้
หลับมาแบบนี้เลยเหรอ
เด็กเงียบจ้า ทำไมเธอแต่งหน้ามา มันผิดระเบียบนะรู้ไหม ไม่ค่ะ แต่โรงเรียนเราไม่แต่งหน้ามานะ ไปไปแล้ว สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกงเก่งกงเก่งกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ